คลิปนี้เป็นคลิป pickacard นะคะ ในหัวข้อที่ว่าทำไมเขายังวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณค่ะ กองไพ่มีทั้งหมด 4 กองนะคะ ก็จะมีกองเมโลดี้นะคะ คิตตี้ค่ะ คุโรมิค่ะ ปอมปอมค่ะ นึกถึงหน้าเขาเอาไว้นะคะ แล้วก็เลือกกองไพ่ได้เลยค่ะ มาเริ่มกองแรกกันเลยนะคะ ที่น้องคุโรมิค่ะ เดี๋ยวมาดูไพ่กันนะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ไพ่ค่อนข้างดีทีเดียวเลยค่ะ เขาไม่มีทางลืมคุณได้นะคะ คุณค่อนข้างมีเสน่ห์เลยทีเดียว งานก็เก่งนะคะ งานบ้านก็คล่อง แถมดูแลตัวเองดีค่ะ ใครๆก็หลงรักค่ะ คุณอาจจะเคยเป็นที่หนึ่งในใจเขานะคะ และตอนนี้เขาก็ยังไม่ลืมคุณค่ะ มาต่อกันที่กอง2นะคะ จะเป็นน้องคิตตี้ค่ะ มาดูไพ่กันนะคะว่ามีอะไรบ้าง คุณเป็นทุกอย่างให้เขาแล้วค่ะ คุณเคยมีความรักดีๆให้กันนะคะ แล้วเขา ก็คิดว่าคุณเป็นคนที่ให้ความรักได้อย่างอ่อนโยนค่ะ และอบอุ่นเนาะ ตรงนี้เลยกลายเป็นสิ่งพิเศษที่คุณไม่เหมือนใครค่ะ มาต่อกันที่กองน้องคุโรมินะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่เขาสามารถพึ่งได้ตลอดเวลาค่ะ ไม่ว่าเวลาเขาจะมีปัญหามากมายขนาดไหน ก็คือเป็นของตายนั่นแหละค่ะ เนอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินอะไรก็แล้วแต่เขาสามารถพึ่งคุณได้ตลอดเวลาค่ะ กองสุดท้ายค่ะ กองน้องปอมปอมปุลินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันค่ะ ไพ่ดูเหมือนว่าจะมี3ดาบเข้ามานะคะ ที่เขายังวนเวียนอยู่กับคุณอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเคยเป็นรักเก่าของเขาหรือเปล่า หรือคุณเคยทำเขาเจ็บช้ำมาก่อนค่ะ หรือที่เขายังวนเวียนอยู่กับคุณ เพราะว่าเขาเคยทำผิดกับคุณค่ะ อาจจะเคยนอกใจคุณนะคะ แล้วก็เลยอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณค่ะ ก็เลยพยายามง้อนี่แหละค่ะ วนเวียนอยู่ในชีวิตคุณค่ะ กวางฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ ในช่อง TikTok ค่ะ แล้วก็ใน Facebook Fanpage ด้วยนะคะ อีกช่องทางหนึ่งสามารถรับชมได้ที่ YouTube ค่ะ จะมีดวงรายเดือนออกให้ดูนะคะ 12 ราศีเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ